สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด คณะหมอลำสุดฮอตสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ขึ้นแท่นบริหารโดยบอสโจ ยมนิล นอกจากจะมีคณะหมอลำสุดอลังการแล้วล่าสุดได้ข่าวว่ามีรถแห่ด้วยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นคนละชุดเลยครับดนตรีก็คนละชุดดนตรีเท่ากับสามวงเลยในผมบริหารเท่ากับสามวงเลย
ค่ะ ค่ะ
ดนตรีนักร้องเท่ากับสามวงสามคณะเลยคนละชุดกันนะครับศิลปินเพราะว่าแต่ละทีมก็มีผู้จัดการของเขาอยู่แล้วซึ่งเรามอบหมายให้นะครับเราวางระบบไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ต้องคุณภาพด้วยสำคัญต้องคุณภาพโลโก้สาวน้อยเพชรแพงแบรนด์ของสาวน้อยแพงก็สมกับท่านไว้วางใจครับสมกับเจ้าภาพไว้วางใจรถแห่นี้มีไว้สำหรับนะครับท่านเจ้าภาพที่อยากจะจ้างสาวน้อยแพงแต่มีงบไม่ถึงถือว่าเป็นราคากันเองราคาพี่น้องมิตรภาพงบ
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
ราคาหลักหมื่นสมมติว่าจ้างสาวน้อยแพงต้องมีสามแสนเนาะแต่ว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าจ้างรถแห่ก็มีสามหมื่นก็จ้างได้แล้วถูกหวยรวยเบอร์เออวันนี้เงินเดือนออกโอ้ยวันนี้ถูกหวยโอ้วันนี้อยากฉลองเว้ยอยากจะกินเลี้ยงหมูเพื่อเพื่อนฝูงมาก็จ้างรถแห่ได้เงินสามหมื่นบาทอย่างเงี้ยสตาร์ทนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้งานก็เยอะครับรถแห่ครับ
อืม อือฮึ ตอนนี้คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมียาวไปถึงไหนแล้วพี่
ยาวไปถึงแทบแทบจะปิดวงเลยนะครับก็มีแทบทุกวันเลยครับจะได้กะนะครับขอฝากผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจที่นั่นครับหรือแฟนๆว่าสามารถสนับสนุนด้วยการไปชมหน้างานถือว่าพี่น้องสนับสนุนด้วยการชมออนไลน์ได้ครับทางด้านออนไลน์นะครับทางทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจกันแล้วกันครับสาวน้อยแพงก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานไม่สมกับให้ท่านไว้วางใจสมกับท่านให้ความเมตตาเรานะครับไม่ขอลืมพระคุณนะครับ
ชอบแบบจัดเต็มก็จ้างเป็นคณะ แต่ถ้าประหยัดงบลงมาหน่อยก็จัดแบบรถแห่ หรือจะแค่ซื้อบัตรเข้าไปแดนซ์เฉยๆ ก็ได้หมดค่ะ เรียกว่าบอสโจยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย